สวัสดีค่ะ popklin นะคะ ก็ไม่ได้มาพักเสียงตั้งนานนะคะ ก็วันนี้นะคะ popklin ไปเซ็นทรัลศรีราชานะคะ ก็มียกพลยกทัพอาหารอร่อยในรายการครัวคุณต๋อยนะคะ ก็มาจัดบูธนะคะอ่าเป็นรายการอาหารอร่อยที่มาในรายการนะคะ ก็อาหารมากมายนะคะ สามารถมาเที่ยวหาชมแวะซื้อหารับประทานกันได้นะคะ หลังจากที่ popklin นะคะ ก็ไปแวะซื้ออาหารอร่อยๆรับประทานนะคะ กินข้าวเสร็จนะคะ เราก็ออกมาชมวิวบรรยากาศริมทะเลนะคะ บนดาดฟ้าที่จอดรถดาดฟ้านะคะของห้างนะคะ ก็จะมองเห็นวิวเกาะลอยเลยนะคะ เป็นวิวทะเลนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ก็ถ่ายรูปสวยๆนะคะชิลๆมาฝากกันนะคะด้านหลังนะคะก็จะเป็นเห็นไหมจะแบบเป็นที่จอดรถนะคะ แบบที่เขายกแบบเป็นดาดฟ้าเลยนะจ๊ะ popklin เลยนำภาพแฟชั่นมาฝากกัน พากินพาเที่ยวช่อง popklin สบายๆสไตล์ popklin สามถึงสิบสาม กุมภาพันธ์มี สาม ที่นะคะ